รอยคีนออกตัว สวด เอริค เทน ฮาก ทำไม่ถูกที่ออกหน้าออกตา ชมบรูโน่ แฟร์นันด์ส ระบุตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ควรได้รับคำชมใดๆ เพราะตอนนี้อยู่อันดับ 6 พร้อมบอกแมนยูไนเต็ดควรเล่นให้ดี ในการเจอกับทีมใหญ่ อย่างนัดถัดไปกับนิวคาสเซิล การวิพากษ์วิจารณ์ของรอยคีน ที่มุ่งไปที่การชื่นชมของนายใหญ่ยูไนเต็ดต่อบรูโน่ แฟร์นันด์สแสดงถึงมาตรฐานสูง และความคาดหวังที่เขามีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การวิจารณ์ของเขาเป็นการเรียกร้องให้ทีม แสดงความสามารถในระดับที่สูงกว่าเพียงแค่ชัยชนะปกติ ในพรีเมียร์ลีก คีนต้องการเห็นแมนยูไนเต็ดท้าทายสโมสรชั้นนำอื่นๆ ในลีกเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จและการคืนสู่ความเป็นยักษ์ใหญ่อีกครั้ง การกล่าวว่าถ้าย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้า คุณก็คงจะอับอายขายขี้หน้าสุดๆ ที่เป็นอันดับ 6 แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ในความคาดหวังและมาตรฐานของสโมสร ที่เคยเป็นทีมชั้นนำ มีชื่อเสียงในอดีต การวิพากษ์วิจารณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังเป็นการเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่สโมสรจะต้องปรับปรุงและพัฒนาต่อไป